สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องต้อมเอ็นทีครับวันนี้ นี่จะมาดูครับ หลังจากที่ทำรถเกี่ยวนะครับ ซ่อมใหม่ครับ วันนี้ก็จะมาดูครับลงงานแรกครับวันนี้ มาดูว่าผลงานจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าตัวนี้แต่งเกลียวดันมาด้วยครับ <laughs> แต่งเกลียวดันมาด้วยนะครับ วันนี้ก็มาดูครับว่ามันจะดันเข้าหรือเปล่าครับ งานแรกเลยครับ เพิ่งได้ลงครับ เพราะว่าทางแถวบ้านผมมันก็ เพิ่งแต่มีข้าวสุกนะครับ ข้าว15ครับกำลังสุกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เกี่ยวไปได้หนึ่งรอบนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกแตกครับฝั่งนู้น จอดครับไปซื้อมาใส่ใหม่แล้วนะครับ มาดูตัวที่ เราทำกันใหม่นะครับ ตัวนี้เกลียวดันนะครับ ถือว่าได้ผลเลยครับ วันนี้ นะครับ เกลียวดันถือว่าผ่านเลยครับ ไปเร็วมากเลยครับ แป๊บเดียวได้ หลายรอบแล้วครับ รถไถแรงครับติดท่อไหมครับนี่ รถไถแรงครับเสียป๋องเสียป๋อง นี่รถไถแรงมากเลยครับ มาดูช่างเต้ยกันครับ ตัวนี้คูต้า60ครับตัวนี้ ทำสีใหม่ครับ ทำเกลียวดันครับ ใครใช้รุ่นเก่าอยู่ก็อย่าไปน้อยใจมันครับ เราก็แต่งเอาครับ ตัวนู้นตัวนี้นะครับอันไหนดีเราก็แต่งเอานะครับ เนี่ยครับ ดันเข้าเป็นเข้าเลยครับ ไม่ห่วงเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทำสีใหม่ครับ นี่ ตัวนี้เราเร่งรอบ 2,500 นะครับ เพราะว่าเราทดรอบเฟืองคอใหม่นะครับ เป็นเบาเล่าดีกว่าครับ ทดสอบเฟืองคอไหมครับตัวนี้ครับ มาเบิ่งครับ รถสายดัน60กับเสียวใดครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพามาเบิ่ง สายจวดเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้เบิ่งเฟืองนะครับ เฟือง หมดถือหมุนปันไดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งตอนกินข้าวลมนะครับ กินข้าวลมก็ ถือว่าโอเคนะครับ นี่เกี่ยวข้าวลมนะครับ งบหน่อยครับ60นี่ก็โอ้10 กว่าปีแล้วครับตัวนี้ครับ เอามาเฮ็ดใหม่ครับเฮ็ดใหม่พ่นสีพ่นหยังใหม่นะครับ อากาศนี่นะครับ นี่นะครับดันอย่างเดียวครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับเกี่ยวดันเท่าครับ ตัวซิ่งครับตัวซิ่ง เอาเบิ้งครับดันครับ ไอ้ว่า60ดันบ่ได้ครับมาเบิ้งครับ ดันในเบิ้งครับนี่ เอาล้มๆครับพี่น้อง เอาล้มๆกันดันได้กันครับ บรรยากาศครับวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดครับ มาเกี่ยวเขาครับหน้าแรกครับมัน หน้าแรกก็ได้เรื่องเลยครับ สายไฮดรอลิกยกข้อแตกครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งอีกรอบครับเขาล่มไปแนวนี้นะครับ รถหน่อยก็ดันได้คำรถหน่อยแล้วครับ นี่ครับ ลมทางนี้นะครับเบิ้งนี่ครับ ลมทางนี้ก็เกี่ยวดันครับ เบิ้งเลยครับโอ้ ให้ว่ารถหน่อยเกี่ยวไปได้ครับน้าเงินเลยครับ มาเบิ้งครับมาเบิ้งครับ นี่ นะครับเกี่ยวดันนี่ครับ เป็นบ่อนี่เขาลมครับ เก็บ โอ้ย สะอาดพอแล้วนะครับ บ่มีแค้นครับบ่มีแค้นคิดว่านะครับ จะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกนะครับ รอบหน้าก็อย่าลืมกดติดตามให้นำนะครับ กดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ